ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Little Noob Channel นะครับพบกับผม Little Noob วันนี้ก็คลิปแรกของช่องผมนะ ไม่มีอะไรมากนะแค่จะมาอวดดวงตามชื่อคลิปนะฮะ พอดีผมลองเข้า Sword Art Online Alicization Rising Steel มาแล้วผมเจอ มันครบรอบฉลองครบรอบ1 ปีพอดีนะ เราก็ มี diamond พอดีลดราคา 10% ที่ step แรก ก็ลองมาสุ่มกันตามที่เห็นในคลิปนะครับ
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。
ก็ เริ่มสุ่มกันเลย
かしこまりました。System call. Generate aerial element.
ผมไม่คิดว่าตัวผมจะดวงดีขนาดที่สีดาวจะออกให้ผม
Burst element.
ในตาแรกขนาดนั้น ก็มาลองลุ้นไปพร้อมๆกันนะฮะ กลางวันมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับกลางวันเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย กลางคืน เฮ้ย ไม่อยากจะเชื่อเลยนะ ผมได้คิริโตะรอบแรกที่สุ่ม 11 ครั้ง มัน รู้สึกดีใจฮะ ผมรู้สึกดีใจมากที่บันไดให้มา คือการที่ผมสุ่มได้4 ดาวในรอบแรกมันยากมากนะ เราคนที่สงสัยเรื่องอาวุธนะ ผมว่าจะแลกนะผมไม่สุ่มนะ
何度でもかかってこい。
อาวุธมันเยอะกว่าตัวละครอีกนะ ในความคิดของผมนะ
受けてみろ。
สำหรับคนที่รอมาถึงตอนนี้นะครับ อาจจะคิดว่าคลิปนี้ก็ไม่เห็นมีอะไร แค่ผมมาอวดดวงเฉยๆ แต่สำหรับผมมันค่อนข้างมีความหมายนะครับ การได้4 ดาวมาในรอบแรกสุดเนี่ย ก็สำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ผมอาจจะยังไม่ได้ลงคลิปเร็วๆนี้แต่ลงแน่นอนนะ อาจจะเดือน2 เดือนลงที หรืออาจจะถี่กว่านั้น อย่างเร็วสุดก็อาจจะอาทิตย์2อาทิตย์หนึ่งลงที หรืออะไรอย่างนี้นะฮะ เสียงแปลกๆ หรือผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บาย